วิธีขจัดความทุกข์ ครับ ทุกคนในโลกก็มีความทุกข์เนาะใช่ไหมครับทีนี้เราจะไม่พูดถึง ความเชื่อหรือว่าหลักการทางศาสนาเพราะว่าแต่ละประเทศทั่วโลกเนี่ยมีหลายศาสนานะครับบางคนอาจจะสงสัยหรือยังเขาเรียกคาดเขาเรียกว่าอะไรนะยังไม่ได้เชื่อในแต่ละบางจุดทีนี้ เราจะมาขจัดทุกข์แบบสากลนะครับตามหลักวิทยาศาสตร์หลักสากลนี้ที่เขาใช้ทั้งโลกและคนสำเร็จส่วนมากจะเข้าใจวิธีขจัดทุกข์แบบสากลแบบนี้นะครับ ว่าขจัดทุกข์แบบไหนนะครับเอาง่ายๆก่อนเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้มนุษย์ทุกข์ที่สุดนะครับก็คือ อะไรครับเวลามนุษย์จะต้องโดนลงโทษเวลาทำความผิดก็คือการกักขังหรือว่าการเอาเข้าคุกใช่ไหมครับนั่นแหละครับก็คือการที่มนุษย์โดนขโมยอิสรภาพ ก็คือการที่ทำให้มนุษย์เนี่ยทุกข์ที่สุดแล้ว นะครับเขาจึงใช้กันทั่วโลกไงก็คือกักขัง ขาดอิสรภาพขโมยอิสรภาพของมนุษย์ออกมาเพื่อลงโทษนะครับคือความทุกข์อันใหญ่หลวงแล้ว10 ปี20 ปี1 ปีกี่เดือนก็แล้วแต่แต่เขาจะรู้สึกทุกข์แน่นอนนะครับทีนี้วิธีขจัดความทุกข์เพราะเราไม่ได้โดนกักขังด้วยคุกใช่ไหมไม่ได้โดนสั่งจำคุกวิธีก็คือถ้าเรารู้สึกทุกข์แปลว่าเรายังขาดอิสระภาพครับ เราขาดอิสระบางอย่างในชีวิต วิธีก็คือเราต้องทำให้เราอิสระมากขึ้นนะครับเขาเรียกว่า พยายามให้เราอิสระมากที่สุด อย่างเช่นบางคนเป็นเจ้าของกิจการบริหารให้ตัวเองมีความอิสระมากขึ้นนะครับก็จะรู้สึกโฟล์รู้สึกเบาบางคนอาจจะพอใจในการทำงานในการเป็นเขาเรียกว่าพนักงานประจำหรือว่าอยู่ในองค์กรอยู่ในกฎระเบียบถ้าคุณมีความสุขอยู่แล้วนะไม่พูดถึงนะครับคุณโอเคคุณพอดีพอเพียงนะครับแต่ถ้ายังทุกข์อยู่นะครับก็ต้องหาวิธีทำให้ตัวเองรู้สึกอิสระมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราโดนความทุกข์เกิดจากการโดนขโมยอิสระภาพทางความคิดไม่มีอิสระทางความคิดไม่มีอิสระทางร่างกายแบบนี้นะครับนะลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับแล้วก็ ถ้าใครแบบว่า แล้วจะทำอิสระฉันทำงานประจำอ่ะฉันไม่อยากอยู่ที่ทำงานที่นี่หรือยังไงอย่างเงี้ยนะครับนะ ก็มีวิธีก็กดติดตามกันเพราะว่าอย่างตอนนี้ออนไลน์นะครับก็ คุณอาจจะไปทำกับธุรกิจคุณได้ก็คือผมมีคอร์สวิชาหน้ากล้องนะครับก็คือออนไลน์ตอนนี้ต้องไลฟ์สดนะครับ บอกเลยประเทศจีนตอนเนี้ยไลฟ์สดครั้งหนึ่งนะครับ เขาได้กันเป็น10 10 ล้านร้อยร้อยล้านเลยนะไลฟ์สดขายจรวดก็เกิดขึ้นแล้วในประเทศจีนนะครับมันจะเข้าประเทศไทยแน่นอนนะครับมันจะติดเอาตอนนี้มีคนไลฟ์สดแบบหลายๆกล้องแล้วเห็นไหมใช่ไหมนะครับดังนั้นเนี่ยวิชาหน้ากล้องสำคัญกับปัจจุบันนี้และอนาคตคุณนะสำคัญที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณแน่นอนนะครับแล้วก็ อย่างใครต้องการทำธุรกิจหรือเป็นตัวแทนนะครับหรือเป็นนายหน้าประกันนะครับแล้วต้องการอิสระภาพนะครับทำออนไลน์นะครับผมก็มีหลักสูตรนะครับขายประกันออนไลน์โคตรสบายนะครับเพราะว่าผมใช้อยู่นะครับนะอันนี้ก็เป็นหลักการที่ผมเองก็ใช้นะครับรู้สึกอิสระภาพรู้สึกอิสระเนาะก็เป็น หลักการง่ายๆนะครับ ที่เป็นหลักการสากลไม่ได้อิงศาสนาไหนทั่วโลกนะครับ คนทั่วโลกใช้หลักการนี้ คนสำเร็จทั่วโลกใช้หลักการนี้ ขจัดความทุกข์ด้วยการทำให้ตัวเองมีอิสระภาพมากที่สุด แล้วเจอกันใหม่ครับ ผม Powerbenz